สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่า อีกแล้วเด้อจ้าพร้อมพายุเข้าทีแรกก็คือลมเฉยๆแต่ว่าพอแม่เอ็มม่าออกมาข้างนอกพี่น้องลมแห้งขึ้นไหมเออทีนี้จะย้ายเข้าไปข้างในก็ขี้เกียจนะจ๊ะก็คือจะมาพูดให้มันจบๆไปเนาะจ้ะจะมาเล่าเรื่องวันนี้เกี่ยวกับพวก สระว่ายน้ำเนาะจ้ะสระว่ายน้ำที่เมืองไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศโดยเฉพาะนอร์เวย์แต่คิดว่าที่อื่นก็คงไม่มีก็คงเป็นเหมือนกันจ้ะเพราะว่า อ่าสระว่ายน้ำบ้านเราผู้ใดเคยไปสระว่ายน้ำแน่ก็คือ เฉพาะโดยสระว่ายน้ำตามฟิตเนสหรือว่าตามโรงแรมหรือว่าตามแบบเป็นเป็นสระว่ายน้ำโดยเฉพาะก็มีเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างกับเมืองนอกก็คือ แม่มากก็เคยไปพักโรงแรมแล้วก็ไปเคยไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรรีสอร์ทหรืออะไรนี่พี่น้องแบบว่าไปแล้วก็จะเจอสระว่ายน้ำแล้วก็มันก็จะแยกส่วนเนาะจ้ะเนาะแยกส่วนของผู้ชายผู้หญิงมันบ่โซนของอ่าผู้ชายแล้วก็โซนห้องน้ำผู้หญิงมันบ่แล้วก็เข้าไปมันก็เป็นเรื่องปกติมันก็คือเขาจะให้เปลี่ยนชุดว่ายน้ำเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วก็อาบน้ำชำระร่างกายให้แบบโลชั่นให้ครีมให้อะไรออกไปก่อนก่อนที่เราจะลงสระว่ายน้ำเพื่อว่ามันจะได้สะอาดมันบ่อันนี้ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากบ้านเราเนาะจ้ะเนาะโอ้ทำไมโต๊ะมันติงจังเลยเออ เออบัดที่นี่มันจะแตกต่างตรง ตอนแม่เอม่ามาใหม่ๆเนาะจากที่แรกก็รับไม่ได้เนาะถามว่ามันจะแตกต่างตรงไหนก็คือตอนรับไม่ได้ก็คือมันตลกนะจ๊ะพี่น้องมันตลกมันขำมันแปลกมัน Amazing มัน มันทุกอย่างแบบที่เราไม่เคยเห็นน่ะอ่าก็คือจำได้ครั้งแรกนะจนทุกวันนี้ไปก็ยังไม่ชินจ้ะก็คืออยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็ที่นอร์เวย์เนี่ยก็คือเขาจะมีแยกโซนนะจ๊ะมันก็จะมีแยกโซนผู้ชายผู้หญิงอยู่แล้วถ้าไม่แยกเขาก็อาจจะไป เล่นจำจี้จำชัยกันมันบ่ละผู้ชายผู้หญิงบ่ละพี่น้องเขาเลยต้องแยกว่าโซนผู้ชายตรงนี้นะก่อนลงสระว่ายน้ำต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าสระว่ายน้ำตัวนี้พออาบน้ำเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเปลี่ยนห้องนี้นะเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าที่เราใส่มาก็กลับบ้านใครบ้านมันมันบ่ละเออแต่ว่า อ่าแม่มาตกใจก็คือโซนผู้หญิงโซนผู้หญิงไปครั้งแรกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะมันก็นานสิบกว่าปีแล้วนะจ๊ะเนาะก็คือตกใจเหมือนประมาณ <laughs> เราเข้าไปก็คือเหมือน เหมือนคนที่อาบน้ำเห็นมาฝรั่งที่เขาแบบว่าเขาจะมีหาดอะไรหาดที่แบบว่าไม่มีเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้แบบว่าโป๊หมดเลยอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะแต่แม่เอม่าก็ไม่เคยเห็นหรอกหาดแบบนั้นแต่ว่าเคยเห็นในในวิดีโอในทีวีก็ว่าไปมันบ่เออใน YouTube อะไรประมาณนี้เราก็เคยเห็นมันบ่ล่ะอ่าแล้วก็ของแม่เอม่าไปก็คือไปครั้งแรกเข้าไปครั้งแรกแล้วก็ตกใจเนาะก็เห็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเด็กเล็กเพราะว่าเด็กก็คือต้องไปกับแม่อยู่แล้วมันบ่แล้วก็แบบสาวสำน้อยสาวสาวสำน้อยก็คือประมาณสิบสองสิบปีขึ้นสิบสองถึงสิบห้าหลังจากนั้นก็จะเริ่มเป็นสาวสำใหญ่แล้วมันบอกก็คือเขาจะ ไม่รู้จะเหลืองหรือเปล่าก็คือเขาก็จะ ไม่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะจ๊ะก็คือเขาจะเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำแล้วพอไปถึงนี่เขาก็จะถอดเสื้อผ้าที่อยู่ข้างนอกนะที่เราใส่เหมือนแบบไปเดินช้อปปิ้งไปห้างอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพอไปถึงเขาจะถอดเหมือนประมาณว่าเราไม่มีตัวตนในนั้นเขาไม่ได้สนใจกันเลยได้จ้ะเออเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยว่าอุ้ยเธอจะเห็นก้นใช่ไหมเธอจะเห็นอะไรใช่ไหมไม่เลยจ้ะเพราะว่าเขาถือว่าเป็นเรื่องปกติจ้ะแต่ว่าเราเป็นคนไทยเราไม่ชินใช่ไหมอ่ะเป็นคนไทยเราไม่ชินแล้วก็แปลกใจเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าเคยไปของเมืองไทยก็คือเขาจะปกปิดเนาะจ้ะก็คือจะเปลี่ยนเขาอาจจะไปเปลี่ยนในห้องน้ำแล้วว่าถ้าไม่เปลี่ยนในห้องน้ำคือแม่มาจะติดผ้ากระโจมอกเนาะจะเป็นสิ้นเป็นสิ้นเนาะจะเป็นสิ้นกระเอ่อสิ้นกระโจมอกนะไหมผ้าถุงนะไหมจ้ะพี่น้องเออถึงเราจะเปลี่ยนข้างนอกไม่ได้อยู่ในห้องน้ำหรืออะไรเราก็จะใส่ผ้าถุงเนาะก็ค่อยๆถอดเสื้อผ้าแล้วค่อยๆใส่ชุดว่ายน้ำแต่ไม่ได้จากที่นี่ก็คือเขาจะเปิดโล่งโจ้งเลยก็คือ ห้องผู้หญิงมันก็รวมกันเนาะจ้ะเนาะเขาก็เปิดโล่งโจ้งเขาก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ใส่ชุด อ่าว่ายน้ำอะไรตรงนั้นนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็แม่มาไปเห็นก็คือ เออมันเป็นอะไรที่แบบแปลกประหลาดที่เราไม่เคยเห็นมาแล้วก่อนลงน้ำพอเขาเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเราเขาก็ไปอาบน้ำใช่ไหมที่นี้พอไปอาบน้ำเสร็จก็เข้ามาเข้ามาเปลี่ยนคือแม่แม่ก็อาบน้ำกับลูกเสร็จก็เข้ามาในในห้องที่แบบว่าเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่ว่าก่อนที่จะเข้ามาในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเราก็ต้องอาบน้ำสระผมแบบว่าเอาพวกคลอรีนพวกน้ำเกลืออะไรออกไปหมดจากพี่น้องให้มันสะอาดตรงนี้ก็ตกใจเหมือนกันจ้ะตกใจเพราะอะไรคือสมมติว่าเด็กน้อยสิบสอง สิบสามมันก็แบบยังน่ามองใช่ไหมก็คือเข้าใจแล้วก็แบบแอบมองขนาดเราเป็นผู้หญิงแล้วก็แอบมองแล้วทีนี้เป็นพวกลูกเอ่อลูกฝรั่งนี่เขายิ่งแบบหุ่นดีสวยนะพี่น้องก็คือก้นขาเรียวแก้มก้นสวยอะไรประมาณนี้เราเป็นผู้หญิงเรายังอยากมันก็แอบมองว่าเออคนนี้อันนี้เป็นยังไงอันนั้นเป็นยังไงแบบยาวไหมสั้นไหมอันนี้ก็คือพูดเรื่องปกติด้วยจ้ะเด้อไม่ได้ว่ามามามาลามกจุกกระเปดด้วยจ้ะก็คือพูดเรื่องตลกให้ฟังเนาะจ้ะเนาะก็คือบางคนก็มีกีบบางคนก็มียาวเหมือนแบบ ป่าป่าอเมซอนอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะเป็นป่าละเมาะแบบพอดีน่ารักอะไรประมาณนี้ <laughs> แล้วพวกสาวๆบางคนสิบแปดสิบเก้าเหมือนลูกมะนาวเออเออสิบสองสิบสามเหมือนลูกมะนาว เริ่มมาหน่อยนึงก็เหมือนแบบประมาณว่าลูกไอ้ส้มโอนะจ๊ะพอมาแบบว่าคนอายุเยอะแบบหรือว่ามีลูกแล้วก็เหมือนแบบว่า เหมือนมะพร้าวอะไรเงี้ยพี่น้องก็คือมันก็แบบเริ่มไม่ค่อยสวยแบบมีลงข้างล่างมั่งเป็นหลุมกาแฟมั่งอันนี้เราก็ไม่อยากดูแล้วก็พอมาคิดถึงเนาะบางคนก็คือไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าไปว่าให้เขาแบบไม่โอเคจะหมายถึงว่าคนทุกประเทศโดยเฉพาะแม่เอมม่าเนี่ยแหละถ้าแบบแก่ตัวมาแล้วเยอะกินเยอะอ้วนก็คือมันจับเพไม่น่ามองอันนี้แม่เอมม่าเห็นแล้วก็แบบรู้สึกไม่อันนี้เท่าไหร่แบบว่าเราคือเราไม่อยากดูแต่ก็ต้องเห็นเพราะว่าเป็นผู้หญิงเขาก็ไม่ได้คิดอะไรแต่เราเนี่ยแหละคิดเองว่าอู้ถ้าเป็นเราแบบหุ่นอย่างนี้เราอายเลยเราต้องแบบเออ เราต้องแบบว่าไปอาบน้ำแบบไม่ไม่ให้คนเห็นเพราะว่ามันจะมีมันจะมีฝักบัวตรงบางที่มันจะเป็นแบบแบบหลบๆหน่อยนะจ๊ะมันก็คือมันจะมีฝาผนังให้เราหลบๆแต่ว่าคนที่อยู่ข้างๆกันสองข้างซ้ายข้างขวาก็เห็นแต่ก็คือไม่ไม่ไม่ได้น่าอายเท่าไหร่ก็คือไม่ได้ไม่ได้โจ่งครึ่มมันเวลาอืมจนทุกวันนี้แม่เอมม่าก็ยังติดติดนิสัยไปว่าเวลาไปสระว่ายน้ำก็จะพยายามหาตรงที่เขาอาบน้ำว่างๆที่แบบ คนไม่ค่อยเห็นนะจะรอตรงนั้นให้ว่างแต่ว่าเออถ้ามันมันฉุกเฉินมันจำเป็นจริงๆมันไม่ว่างเลยเด็กเขาอาบน้ำตรงนั้นประมาณห้าปีแปดปีเขาอาบแล้วเขาเล่นกันนานเราก็ไม่รอเออแล้วก็เออแบบอหลังจากแต่ก็ว่าก็รีบอาบให้เสร็จแบบว่าสงสารเขาแบบสงสารคนที่เขาเห็นแบบอะไรของเรามันเอเปดอัดปาด <laughs> เออแล้วเพราะว่าเวลาแม่แอมมาเห็นของคนที่แบบว่าสี่สิบ up ห้าสิบหกสิบ up เงี้ยมันก็เนาะก็เข้าใจใช่ไหมคนแบบคนอ้วนแล้วทีนี้แบบแก้หมดมันก็แล้วเออของเราก็คงเป็นเป็นประมาณนี้เนาะอะไรประมาณเนี้ยแล้วพวกไอไอไอเนี้ยมันก็แบบเหมือนถุงกาแฟละมันก็ไม่อยากมองนะแมนบอจ่าแต่ว่าอ่าก็คือมาเล่าให้ฟังก็แม่มาชอบดูพวกสาวๆนะพี่น้องคือแบบมันสวยมันน่ามองมันน่ามองได้จ้ะยิ่งแบบว่าเป็นเด็กฝรั่งสะโพกเขาจะยาวๆเนาะยาวๆแบบเรียวๆขาจะเรียวๆประมาณนี้ก็คือแก้มก้นแบบก็สวยก็คือมันน่ามองนะจ๊ะอืม แต่แต่ถ้าเกิดว่าให้สังเกตส่วนมากนะจ๊ะลูกครึ่งเนี้ยสมมติว่าลูกครึ่งแม่เอม่าลูกแม่เอม่าหรือว่าลูกเพื่อนอะไรประมาณให้ลูกครึ่งถ้าไปอาบด้วยกันเราจะรู้นะเด็กมันจะอายสมมติว่าแม่เอม่าจะบอกว่าอ่ะจะเดี๋ยวสักประมาณอีกสิบห้านาทีเราจะเลิกอาบน้ำแล้วมันบอกเด็กมันก็จะขึ้นก่อนเลยก็ก็คือเหลืออีก พอเราพูดสักพักมันก็จะขึ้นไปอาบเลยก็คือเราเข้าไปอาบน้ำคือลูกหลานเสร็จเรียบร้อยนั่งเล่นโทรศัพท์รอเราแล้วก็คือนั่นแหละก็คือเขายังมีความว่าเออแม่เขาเป็นคนไทยก็คือเขาอายขนาดแม่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าให้เธอแบบใส่ผ้าเช็ดตัวนะเวลาเธออาบน้ำเสร็จแม่ไม่ได้บอกแต่ว่าคือเด็กด้วยความที่แบบว่ามีแม่เป็นคนไทยแล้วเคยได้ยินคนไทยคุยกันพูดอะไรกันมันก็อาจจะอายจ้ะแต่ว่าอย่างเอม่านี่ถ้าไปกับเพื่อนเพื่อนลูกครึ่งเหมือนกันก็จะอายแม่แต่ว่าบางครั้งถ้าเกิดว่าแม่แกล้งไม่เห็นแบบไม่ได้สนใจอุ้ยแบบมองของลูกแย่ลูกอันนี้เขาก็จะไม่อายเขาก็จะปล่อยเลยตามเลยเลยจ้ะเออก็นั่นแหละก็เลยก็เลยมาเล่าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะว่ามันแปลกแตกต่างจากบ้านเฮาแฮงอย่างโอ้ยตายหลังคาอันนี้ผัวข่อยสิบ่พังบ่เนาะพายุด้วยจ้ะพายุเข้าเพิ่งเข้าวันนี้แหละอืม เอาล่ะก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดใครมาเที่ยวต่างประเทศคิดว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรอย่าลืมไปอาบน้ำที่สระว่ายน้ำเขาด้วยจ้ะเพราะว่าเราจะเห็นอะไรที่มัน แปลกตาแปลกใจอันนี้เฉพาะถ้าของผู้ของผู้ชายนี่ก็คงเหมือนเขาก็คงแบบปล่อยกันเหมือนกันเนาะเขาไม่ได้อายปกติผู้ชายที่เมืองไทยก็คิดว่าไม่อายนะอยู่ต่างประเทศยิ่งแล้วใหญ่มาละอืมนั่นแหละแล้วก็ ของของผู้หญิงนี่ก็อย่างที่บอกนะจ๊ะก็คือบางครั้งเราเห็นแล้วก็แอบมองก็คือเขาอาบน้ำเสร็จนะ เขาอาบน้ำเสร็จนะเขามาใส่เสื้อผ้านี่บางคนสาวๆอะไรเงี้ยเขาก็ใส่จีสติงเขาไม่ได้อายแล้วนะถ้าเราใส่กางเกงในเข้าใจใช่ไหมว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายถ้าเราใส่กางเกงในเราต้องก้มใช่ไหมเราต้องก้มมันก็จะเห็นข้างหลังอุ้ยเป็นรูปลักษณะไหนอะไรเงี้ยเขาไม่ได้อายได้จะคือเขาจะใส่กางเกงในเขาก็ก้มก้มแล้วก็ใส่แล้วก็เห็นข้างหลังเขาแบบไปหมดเลยเห็นบางคนยงบางคนยานถุงกาแฟแล้วก็เห็นเรานี่เป็นคนแบบว่าอายแทนแต่เขาไม่อายแต่เพราะเขาถือว่ามันเป็นเรื่องปกติแบบของมันอยู่กับเราแล้วก็เราก็อยู่ใน ในที่แบบว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับผู้หญิงฉันไม่แคร์ฉันไม่สนอะไรประมาณนี้จ้ะเออมันก็แบบอะไรขำๆกลับมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะว่ามันมีเรื่องอะไรที่ขำๆที่แบบว่าแปลกแหวกแนวกับเมืองไทยบางบางบางอย่างก็เหมือนกันบางอย่างก็ไม่เหมือนกันนะจ๊ะเนาะก็มาเล่าสู่ฟังว่ามีแนวอย่างที่แบบว่าอยากเว้าหรือมันแปลกแตกต่างหรือบางครั้งไม่แปลกแตกต่างแม่อาม่าก็จะมาบอกให้ฟังนะจ๊ะเด้อโอ้ยบ่ไหวบ่ไหวจ้ะพี่น้องไอ้พายุหิมะเข้าแค่นี้เลยนะจ้าไม่ใช่พายุหิมะพายุเฉยๆจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์โอ้ยน้ำลายฟงกดติดตามแม่เอ็มม่าด้วยจ้าขอบคุณหลายๆทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่สวัสดีจ้าบ๊ายบาย